ณเมืองกรุงหงสาวดี
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ กระผมมีเรื่องจะมาทูลให้ท่านทราบ เพลานี้พระมหาธรรมราชาได้สวรรคตลงแล้ว บัดนี้พระนเรศวรได้ขึ้นครองราชย์แทนแล้วพะยะค่ะ
บัดนี้อยุธยามีการปั่นป่วนอย่างยิ่งนัก จึงเหมาะกับการทำการรบอย่างยิ่ง อุปราชา เจ้าจงไปทำศึกกับอยุธยาบัดเดี๋ยวนี้
ข้ามิเห็นด้วยพะยะค่ะ เหตุเพราะโหรหลวงได้ทำนายไว้ว่าข้าอาจถึงฆาต
ท่านเป็นคนมีความสามารถ หากท่านไม่กล้าไปเพียงเพราะกลัวท่านจะตาย ท่านก็เอาผ้าถุงไปคลุมเสีย
ด้วยเหตุนี้พระมหาอุปราชาจึงจำใจจะต้องออกรบ
เดินมาคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ คิดถึงนางอันเป็นที่รักจุงเบย
นั้นเอง ก็เกิดพายุเวรัมพาขึ้น
โหรหลวง พระเจ้าข้า ช่วยทำนายให้ข้าที ข้ามิสบายใจเลย เหตุการณ์เช่นนี้ หากเกิดในช่วงเช้าจักเป็นลางไม่ดี แต่หากเกิดในช่วงเย็นจักเป็นลางดีและได้โชคลาภ พระเจ้าข้า
เมื่อคืนพี่ฝันว่าพี่ได้สู้กับจระเข้ เหมือนจะเป็นลางดี เดี๋ยวพี่จะให้โขนมาทำนาย ทหาร มึงจงไปตามโหรหลวงมาเสีย
พะยะค่ะ
ถวายบังคมพะยะค่ะ
โหรหลวง เอ็งลองทำนายฝันข้าที
จากเหตุการณ์ที่ท่านฝันนี้ ถือว่าเป็นลางอันดี ในการออกรบกับทัพหงสาวดี เหตุที่ท่านเอาชนะจระเข้ได้ก็สื่อถึงท่านจะเอาชนะทัพของ พระมหาอุปราชาได้ พะยะค่ะ
และแล้วอยุธยาก็ได้จัดตั้งทัพเตรียมพร้อมรบแล้ว หงสาวดีตีอยุธยา
เอ้ยทำไปไหนเอ้ย แกไม่รอดแน่
ธรณีสาร พระพี่ท่านยายจึงรอใต้ร่มไม้อยู่เล่า ออกมาทำยุทธหัตถีกันเสียขอนี้หน้า สวัสดีครับ
เรา แยกยนสยบ เป็นพระองค์ลงโทษ ข่าวดิน เนื้อคอคดคอนสดสังเวชวายชีวาสุดสิ้น สู่ฟ้า สวายสวรรค์
เจอกันอัลบั้มหน้า